อ๋อ มาไวจัง
พอดีแวะมาส่งเพื่อนแถวนี้อะครับผม
อ๋อ เชิญข้างในก่อนก็ได้ครับ เชิญเชิญ แหม ตัวจริงเราเนี่ยน่ารักกว่าในรูปอีกนะเนี่ย เด็กใสๆซื่อๆสะอาดสะอาดแบบเนี้ย พี่ละชอบมากเลยรู้ป่ะ
ขอบคุณครับ
ถอดกางเกงดิ
เอาเลยเหรอครับ
ถอดกางเกง เน็ตครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ขอเวลา15 นาทีนะ พี่ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอ้ครับ
รอนี่เดี๋ยวพี่มา
ได้ครับผม
อ๋อ อ๋อ มาแล้วครับรอนานไหม
ไม่นานครับ
อืม เอาเลยนะ
ผมกลับก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
โอเค เดี๋ยวไว้ว่างๆพี่แชทหานะ
ได้เลยครับ
บาย โชคดี
อ้าวบลู วันนี้ไม่ออกไปไหนเลยลูก
ไม่อะครับพ่อพอดีเพื่อนเพิ่งมาเที่ยวหาเมื่อกี้อะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้กลับไปละ
บลู ลูกเห็นกล่องแหวนเพชรของพ่อหรือเปล่าลูกในตู้เนี่ย
ก็ วางอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอพ่อ
ไม่มีลูกพ่อหาจนทั่วละ
ไม่ปกติมันก็วางอยู่ข้างในไง
ไม่มีครับ เอ๊ะแต่เมื่อเช้าเนี่ย เห็นลูกว่ามีเพื่อน มาหาใช่ไหมลูก
ครับ
เป็นจากที่ไหนอะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อนในเน็ตเหรอพ่อ
เพื่อนจากเน็ต นี่ลูกพาคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านเราอีกแล้วใช่ไหม พ่อเคยสอนกี่ครั้งแล้วลูก ไม่ให้พาคนแปลกหน้าเข้าบ้าน บ้านเราน่ะ ของมีค่ามันเยอะ ทำไมไม่เชื่อพ่อสักทีฮะ แล้วลูกรู้ไหมว่าคนเราสมัยเนี้ย รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจกันนะลูก บางคนสวยๆแล้วหล่อดูดีนะ ยิ่งไว้ใจไม่ได้ แล้วสำคัญนะบางคนนะข้างนอกดูดีแต่ข้างในเนี่ยอาจจะเลวก็ได้
โถพ่อ จะอะไรกันนักกันหนา ไก่แค่กล่องอะไรกล่องไงฮะ
กล่องแหวนเพชร
หายอ่ะ
ดู เป็นไงเจอไหม
ไม่เจอพ่อ
ทำไมชอบพาคนแปลกหน้าเข้าบ้านลูก
โอ้ใครจะไปรู้อ่ะพ่อหน้าตามันออกจะซื่อๆใสๆอ่ะ ใครจะไปคิดว่ามันจะขโมย
แล้วนี่ลูกมีอะไรเขาเปล่า หัวเตียงน่ะพ่อซื้อมาไว้ให้อ่ะ ได้ใช้ไหม
ก็ผมชอบยิงสดไงพ่อ
ยิงสด นี่ลูกไม่กลัวโลกเลยเหรอ รู้ไหมว่าคนสมัยเนี้ย ข้างนอกดูดีนะ บางครั้งดูแข็งแรงด้วยซ้ำแต่ข้างในเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า
หน้าตามันออกจากซื่อๆใสๆอ่ะ พอยังว่ามันเป็นเอดส์ไม่พอ พอยังจะว่ามันมาขโมยของเราอีกเหรอ
บลูจะรู้ได้ไงลูกข้างในของเขาเป็นยังไง นี่นะ ลูกต้องไปตรวจเลือดอีก3 อาทิตย์ลูกก็ไปตรวจเลือด เชียงใหม่ไปที่ M+
ก็ได้ผมไปตรวจก็ได้ แล้วเรื่องของที่มันหายไปเนี่ย พ่อจะทำยังไง
ช่างมันเถอะลูกของหายพ่อซื้อใหม่ได้ แต่ว่าลูกพ่อนะพ่อซื้อไม่ได้ ลูกมีความสำคัญต่อพ่อนะ ขอให้ลูกพ่อปลอดภัยพ่อก็ โอเคละ
ครับ
ครับ เราทานข้าวยัง
เรียบร้อยนะครับพ่อ
โอเค จะพักผ่อนต่อหรือเปล่า เหนื่อยไหม
นิดนึงพ่อ
อ่ะงั้นพักผ่อนลูก เดี๋ยวพ่อไปธุระต่อ อ้าวบลู ผลเลือดเป็นไงบ้างลูก
ผลเลือดผม เป็นบวกครับพ่อ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพ่อ ผมไม่ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับลูกไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องกลัวด้วย สมัยเนี้ย เขามียาต้านเชื้อไวรัสชนิดนี้อยู่แล้วลูกไม่ต้องกลัวและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ลูกจะต้องมีวินัยมากขึ้น ในการดูแลตัวเองนะครับ
ครับ
ลูกต้องทานอาหารที่มันเป็นประโยชน์กับร่างกาย นะแล้วลูกก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สำคัญคือลูกต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วร่างกายของลูกเนี่ยก็จะแข็งแรงปกติ มันมีอะไรต้องกลัวลูกไม่ต้องเสียใจครับ
ครอบครัว หมายถึง เธอจะไม่ต้องอยู่คนเดียว
If you like this drama and want to support our artists, please feel free to donate some money through PayPal via wayufilm@hotmail.com.
สวัสดีครับ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ของพวกเราเป็นไงกันบ้าง สนุกกันหรือเปล่าแน่ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม